ตั้งแต่เธอมาอยู่นี่อ่ะ เธอได้อยู่ห้องเดียวกับป้าพรแต่แรกเลยปะ
เปล่าหรอกตอนแรกเราอยู่กับพี่ดาวอะ
ดาวแก๊งทีเดียเหรอ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีแก๊งทีดีนะ
อย่างนี้ก็สบายเลยอะดิ อยู่ห้องเดียวกับพี่ดาวอะ
แรกๆก็สบายอยู่หรอก แต่พอเราย้ายมาอยู่กับป้าพรอะ เราก็โดนเยอะอยู่
เราทำไงอะ
ช่วงแรกเราก็ยอมอะ แต่พอเวลาผ่านไป เราก็รู้ว่าการยอมไม่ได้ช่วยอะไรเรา เราก็เลยเริ่มสู้กลับ หลังจากนั้น เราก็ไม่เคยยอมใครอีกเลย
จนป้าพรมาบอกเราว่าให้ใจเย็นๆ สอนเราปลูกต้นไม้ เราก็เลยดีขึ้น แต่พอตอนนี้ไม่มีป้าพรแล้ว
ก็เหงาๆเหมือนกันเนาะ
แต่ยังไงตอนนี้เธอก็มีเราแล้วนะ